น้องว่าอย่างไอ้เนี่ยนะแค่ดูหน้าก็เดาได้แล้วว่ามันชื่อจอห์น
ไอเดี้ยงขาเป๋หน้าบ้านๆภูทรภูทรแบบนี้นะชื่อจอน
ที่บอกว่าชื่อจอห์นนะไม่ใช่จอนนี่ไม่ใช่จอห์นสันหรอกแต่มันเป็นจอนจัด
โอ้โห ไม่ใช่จอนนี่เป็นจอนจัด
เอาละ ไม่เป็นไรแล้ว อีกสักพักก็หาย
ก็พระพุทธรูปที่ท่านอยากได้ไงมันใหญ่อยู่นะ
ไอ้หมาพวกนั้นน่ะเหรอปะเธอไอ้ปืนสยางจัดการพวกมันเรียบร้อยไปแล้ว
ออกไปเดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องกลับมาอีกที่นี่ไม่ต้อนรับหมาในรัคุณอย่างแก
ให้มารู้ซะบ้างว่าที่นี่เป็นที่ของใคร
อ้าว เฮ้ย